ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้วแวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
ของใคร ป้าจำลอง มันจำลอง
โอ้ได้รถใหม่ป้ายแดงเลย เอาได้เด็กน้องไอ้
ไม่ถ่ายอย่าเพิ่งลง ไม่จำลองเพิ่งลง
ค่ะ
เข้าใจค่ะ ขอบคุณ FC กล้องหนูหน่อยเร็ว วันนี้นะเซอร์ไพรส์อีกรอบ สี่มือติดแล้วยายยายก็กินข้าวยังไม่กินเลยวันนี้ชิมกใจแล้วมันบอก ในของเซอร์ไพรส์เนาะ โอ้น้องไอ้ ยายแต่ยายเอาเนาะ
จำลองสี่วันรวดนะครับช่วงนี้
คำแรกเราก็เลยญาติยายเอา
ป้าถอนป้าจำลอง
ยายว่าอยาก
ป้าแตนแล้วก็ไปจอดเลยครับ มาครบทุกคนนะครับสี่คัน
แม่นะ
มาแล้วดารามาอีกแล้วคนหนึง
คุยกับมันก่อนว่ะ
นี่นะครับอันแดงนะครับ โอ้แต่อันแดง
จะลองเอาตัวนี้ก็เอา
ให้เลือกครับ
เอาตัวไหนก็ได้
เรือกันยังไม่ลงตัวครับ
เอายังไงสรุป
เอาไหมตัดฉลากไหมไม่ต้องไม่ยาวไหม
ไปผ้าแม่แม่ทีไป
เอามาเคียงเดียวสักก้อน
เอาเคียง
เอาไปเคียงเดียว
เฮียงเดียวก่อนเฮียงเดียวก็คือเอามาเรียงมาจอดเรียง
ป้าเขาหน่อยเดียว ให้น้องเลยครับ ยอดน้องกัปตันดัมซิ่งนะครับฝากช่องน้องเขาด้วยนะครับ
ตันดัมซิ่งนะครับนำมาให้ เอาป้าแตนก่อนป้าแตน เอามาเฮียงเนี่ยเอามาเฮียงเนี่ย
เอามาเฮียงเอามาเฮียง
เอามาเฮียงก็คือเอามาเรียงนะครับ ภาษาอีสาน ภาษาอีสาน เอามาเฮียงก็คือมาเรียงครับมาเรียง
คือบอกกอดข่อยคือว่านี่คือบอกกอดข่อยเนี่ย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เดี๋ยวป้าแตนเรามา
ไม่รู้ว่าใครหลอกกับใคร ระหว่างยูทูบเบอร์กับน้องไอซ์ นี่
เมื่อวานข่อยเอามาเซอร์ไพรส์มังกรไปแน่ใช่ป่ะ
อ่า
รถม้ากับประกาศส้นดอกป้าแตน
แม่นหวะ
อ่า
ตอนนี้
ครบแก๊งนะครับ
ยับเขาได้แม่ป้า
ตอนนี้ครบแก๊งแล้วนะครับนำทีมโดยน้องไอซ์สารวัตรนะครับ
ไปคุณไม่ได้เสีย
นี่ของใครของใคร
เข้ามาเลย
หนึ่งสองสาม
หน้ามาเลยเมน้องไอ้
ขอบคุณ FC จากสหรัฐอเมริกานะครับ
อ่า
พี่แต้วนะคะ ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเด้อเช่นกันค่ะ ยายก็ขอบคุณเช่นกันเด้อคิดฮอดเด้ออยากเจอหน้า
ครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องกัปตันดัมซิ่งด้วยนะครับ ที่เป็นสะพานบุญนะครับ
ขอบคุณน้องกัปตันกัปตันนะลูกกัปตันลำซิ่ง
กัปตันนะครับลำซิ่ง
เป็นลำซิ่งไปแล้ว
เจ้าลำซิ่ง
อ่า
ขอบคุณอะไรนะกัปตันดัมซิ่งใช่ไหมแล้วก็ไปดูช่องไอซ์สารวัตรนะครับอยู่
อ่า
ตลอด